สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หมวยจะมารีวิวการเที่ยวฮ่องกงในวันคริสต์มาสค่ะ ซึ่งทริปนี้นะคะ พี่หมวยเดินทางโดยสายการบินน้องใหม่อย่าง Greater Bay Airlines นะคะ โดยเราจองที่นั่งนะคะแบบ Flag Go เป็นแบบที่นิยมมากที่สุด เราสามารถเลือกที่นั่งได้ฟรี และเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้กี่ครั้งก็ได้ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็มาเจอในส่วนของห้องโดยสาร การจัดวางที่นั่งของที่นี่ก็จะเป็นแบบ 3 ต่อ 3 นะคะ เบาะนั่งกว้างมาก สังเกตพี่หมวยสูง 170 นะทุกคน นั่งสบายมากๆ อาหารก็มาเสิร์ฟพอดีเลยทุกคน เนี่ยเมนูน่ากินมากๆ เมนูไก่นะคะ คล้ายๆกับข้าวมันไก่บ้านเราเลย แต่จะเป็นไก่อบ เนื้อไก่เนี่ยนุ่มมากๆ หลังจากกินอิ่มได้แป๊บเดียวหมวยก็หนังตาหย่อนเลยทันทีนะคะ ก็นอนพักไปเลยเพราะว่าพื้นที่นั่งเนี่ยกว้างมากๆ เนี่ยสังเกตว่านั่งสบาย บรรยากาศก็ดี ดีมากจริงๆค่ะ ฝากด้วยนะ Greater Bay Airlines ค่ะทุกคน อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะ เพราะความสนุกไม่หยุดเพียงเท่านี้ คลิปหน้าสนุกกว่านี้แน่นอนจ้า